สวัสดีครับ ผมขลุ่ยไทยวาโยศิลป์นะครับ ขออนุญาตอัด คลิปนี้เพื่ออา มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่อง ไม้ชนิดหนึ่งที่ นำมาทำขลุ่ยนะครับ เนื่องด้วยลูกชายของผมเองเนี่ยเพิ่งจะสอบได้เป็นนักศึกษา กำลังจะเรียนเอกดนตรีศึกษานะครับ ผมจึง ทำขลุ่ยให้เขาเป็น ของขวัญให้เขา เป็นของขวัญวันเกิดปลายเดือนนี้ด้วย แล้วก็เป็นของขวัญสำหรับเอาไปใช้เรียนด้วย ก็ถามว่า อยากได้ไม้อะไร เขาก็บอกว่าเขาอยากได้ ไม้อะไรก็ได้ ไม่ต้องแพง ไม่ต้องพิเศษอะไรมาก ไม่ต้องมีสตอรี่อะไรเยอะ ขอแค่ อยากได้ที่มีลวดลายที่เป็นศิลปะ เป็นไม้ที่มีลวดลายเป็นศิลปะในตัวมันเอง เขาบอกว่าเลือกให้หน่อย ผมก็มีไม้อยู่ท่อนหนึ่งซึ่งผมจะ ชอบในลวดลายของมันมากแล้วจะจะเก็บไว้ทำขลุ่ยไว้เล่นคอนเสิร์ต ของผมเองนะครับ เป็นคอนเสิร์ตแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยครับที่ plan เอาไว้ นะครับ ก็ให้เขาดูว่าเอาชอบไหม ไม้ลายแบบนี้ ให้เขาดูนี่ครับ นี่คือไม้ มะขามเชื้อรานะครับ บางคนก็เรียกไม้มะขามลาย นะครับ ไม้มะขามเชื้อรา ซึ่ง เป็น ท่อนที่ผมชอบที่สุดในส่วนตัวนะครับ ซึ่ง ไม่รู้ว่า บางคนอาจจะไม่ชอบว่าลายมัน มันดูเลอะๆยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าผมส่วนตัวผมผมชอบก็เลยผมถึงเลือกที่จะเอามาทำเป็นขลุ่ยที่จะขึ้นในคอนเสิร์ตผม นะครับเหล่านี้เลี่ยมด้วยวัสดุนี่ครับ เขาควายครับ เขาควายปลายเขาควายที่ตันเอามากึงเลี่ยม ซึ่งผมเห็นช่าง ทางเชียงรายคนหนึ่งเป็นช่างรูปหล่อใจดี เขาลงคลิปเขาเอาเขาควายเนี่ยมาเลี่ยม ผมก็เลยถามว่ามันเลี่ยมได้ไหมมีกลิ่นไหมตอนกึงเขาบอกไม่มีกลิ่นใช้ได้ ผมก็เลยซื้อ มาแล้วผมก็เลี่ยมเอาไว้นานแล้วเอ้ยเออกึงเอาไว้ทำเป็นแหวน วันนี้ก็ เลี่ยม เออเลี่ยมเลี่ยมไม่นานแล้วขึ้นเราเอาไว้ ให้ลูกชายดู ตอนนั้นยังไม่ทำสเกลนะเลี่ยมเป็นเป็นขึ้นเราไว้ แล้วก็บอกว่า เออถูกใจแล้วใช่ไหมเขาบอกว่าถูกใจครับ แต่อีกเราหนึ่ง ขอให้เป็น ธรรมชาติมากกว่านี้ ผมบอกเฮ้ยธรรมชาติกว่านี้เป็นยังไงอะ บอกอ๋อธรรมชาติกว่านี้ก็คือ ไม่ต้องมีวัสดุอื่น ไม่ต้องมีไม้อื่นเลี่ยมเลย อยากได้ลวดลายของตัวมันเอง ของตัวเราเราคุยมาเองก็เลยทำอีกเหล่าหนึ่งให้เขา ครับ นี่ครับ เป็นมะขามเชื้อราเหมือนกัน แต่เหล่านี้ไม่ได้เลี่ยมนะครับ ตามความประสงค์ ของลูกชายผู้รับ ของขวัญนะครับ ทำตามใจผู้รับนะครับ ซึ่ง ผมชอบขลุ่ยลักษณะนี้มากที่ ผมว่ามันคลาสสิกดีไม่ไม่มีอะไรเลี่ยมนะครับ แต่ หลายๆคนจะชอบให้มีเลี่ยมเป็นการเพิ่มสีสันให้ขลุ่ยนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบครับ เพราะนั้น วันนี้จึงขออนุญาตแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องไม้ ที่ทำขลุ่ยก็คือไม้มะขามลายนั่นเอง นะครับ ซึ่งผมได้ทำแล้วสองเหล่านี้แล้ว ทีนี้มีไม้ มะขามลายอีกอีกชุดหนึ่ง ไม่อันนี้ไม่ใช่มะขามเชื้อราเป็นเป็นมะขามลาย มันจะเป็นแก่นที่ลงแก่นไม่เต็มจะเป็นเนื้อไม้ปน แก่นเป็นริ้วๆลายๆ ถ้าชุดเนี้ย ค่อนข้างจะจะดีนะครับ เมื่อบ่มไม้ให้แห้งแล้วก็ ก็รอชมผลงานนะครับ อันนี้เรื่องมะขามลายนะครับ นี่อันนี้ก็คือทดลองเจาะนะครับ นี่ลองเจาะดู นี่นะครับ เจาะ ลองกึ่งปอกหยาบๆไปก่อน แล้วก็เจาะทะลุ แล้วก็ เช็คดูว่า มันหดตัวไหม หรือมันมันงอไหม ดู คือเจาะทิ้งไว้ศึกษาปรากฏว่า ศึกษาดูแล้วปรากฏว่าเซ็ตตัวดีไม่ไม่งอเพราะพอแห้งแล้วเซ็ตตัวดี ไม่เหมือนกับไม้ ชนิดอื่นที่ เวลาเจาะแล้วรีบกึ่งขึ้นรูปเลยเนี่ยมันอาจจะมีการผิดเพี้ยนแต่ อันนี้ค่อนข้างจะดีนะครับ ก็ เลยนำมา แลกเปลี่ยนกันนะครับ ขลุ่ยไม้มะขามลายสองชนิด ชนิดแรก มะขามเชื้อรา นะครับ อันนี้เป็นมะขามลาย นะครับ ไม่ใช่แก่นมะขามนะครับ ก็ ขอนำเสนอเรื่องขลุ่ย ไม้มะขามเชื้อราและไม้มะขามลายเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ